วันที่เราจะมาเปลี่ยนประเทศด้วยกัน แต่ตอนนี้ครับ มาฟังวิสัยทัศน์ของ ประธานที่ปรึกษาพรรคพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กันดีกว่า ขอเสียงดังๆให้กับพิมพิธาด้วยครับ
สวัสดีเจ้าเชียงใหม่ อ้าวสอนอู้กำเมืองหน่อยได้เปล่า สบายดีก็ กึดเติงกึดเติงขนาด กึดเติงขนาดใช่ไหม กึดเติงขนาด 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 อ้าวผ่านแล้วผ่านแล้วก็พอได้อยู่ เรียนพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาที่เชียงใหม่อีกครั้ง สำหรับจุดประสงค์ในวันนี้ ก็คือการ เข้าร่วมงาน Policy Fest แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าครั้งนี้นี่ปราศัยไม่ยาวนะ วันนี้วันอาสาฬหบูชาเดี๋ยวจะไปวัดศรีสุพรรณ ใครจะไปทำบุญกับพิธาบ้างเนี่ย ครับก็วันพระใหญ่นะครับเดี๋ยวไหนๆอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วก็ตั้งใจว่าจะปราศัยแบบ เรียบง่าย สั้นๆไม่ซับซ้อนนะครับเพื่อที่จะได้ใช้เวลาในวันอาสาฬหบูชาที่วัดศรีสุพรรณที่เชียงใหม่ถ้าใครเสร็จงานจากที่นี่นะครับหรือว่าเป็นชาวเชียงใหม่ที่ฟังอยู่กับ ทางช่องของพี่น้องสื่อมวลชนทางบ้าน เดี๋ยวใช้เวลาอีกสักอยู่ที่นี่อีกสักครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างมาก กลัวเดี๋ยวตกไฟขึ้นเครื่องบินไม่ทันพรุ่งนี้มีทีมงานของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามามาพบ แล้ววันจันทร์ก็ต้องไปเปิดตัวนายกอบจราชบุรีวันนี้ก็คงจะสั้นๆนะครับเรียบง่ายไม่มากเพราะจะได้ ไปทำบุญต่อแล้วก็จะได้ ไม่ตกไฟล์เชียงใหม่เพราะปีนี้ตกมาสองรอบแล้วรถติดเยอะเหลือเกิน ก็ไม่ต้องการอย่างอีกเพราะฉะนั้น วันนี้ ปราศัยแบบเรียบง่ายครับพี่น้อง มีสามคำถาม ที่ต้องการจะชวน ชาวเชียงใหม่ คิดไปพร้อมๆกัน ในงาน Policy Fest แบบนี้ Policy แปลว่านโยบาย Fest แปลว่ามหกรรม เราต้องการโชว์ให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นว่าการเมืองเป็นเรื่องสนุกการเมืองเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้การเมืองเป็นเรื่องที่ทุกคนมีส่วนร่วมการเมืองคือเรื่องของความเป็นไปได้ เหมือนกับครั้งสุดท้ายที่ทำให้การเมืองเป็นไปได้ในเชียงใหม่นั่นก็คือการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ผ่านมาจาก สิบ เขตก้าวไกลก็ชนะไปไม่เท่าไหร่ครับก็แค่ เจ็ด จาก สิบ เขตเองตบมือให้ชาวเชียงใหม่หน่อยแล้ว คราวที่แล้วพี่น้องประชาชนแสดงให้เห็นแล้ว ว่าชาวเชียงใหม่ที่เขาบอกว่าเป็น top three นะ top สามของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์อันดับหนึ่งต้องยกให้พี่น้องชาวลำพูนร้อยคนเนี่ยไปใช้เสียงกันแปดสิบเจ็ดคนนั่นคือพี่น้องชาวลำพูนแต่พี่น้องชาวเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันเป็นอันดับสามของประเทศไทยที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งปีหกหกไปใช้กันหนึ่งล้านกว่าคนให้พรรคก้าวไกลมา สี่แสนหก หมื่น ทำให้เราได้สสมาเจ็ดคนเจ็ดเขตด้วยกัน คำถามแรกที่อยากจะชวนให้พี่น้องประชาชนว่าไอ้ความเป็นไปได้เหมือนปีหกหกนี่มันจะได้กับการเลือกตั้งอบจปีหกเจ็ดหรือเปล่าคำถามแรกที่อยากจะชวนพี่น้องคิดก็คือว่าทำไมพี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องไปเลือกตั้งอบจ ให้เหมือนกับตอนเลือกตั้งทั่วประเทศ เลือกตั้ง ทั่วประเทศไม่เหมือนกับเลือกตั้งท้องถิ่นครับพี่น้อง อันที่หนึ่งเลือกตั้งข้ามเขตได้ถูกไม่ถูก อันที่สองคือเลือกตั้งล่วงหน้าได้ถูกไม่ถูกอันที่สามคือเลือกตั้งข้ามประเทศได้ถูกไม่ถูกแต่เลือกตั้งท้องถิ่นไม่เป็นแบบนั้นเมื่อวานอยู่ลำพูนเห็นเขาบอกว่าผมก็นั่งดูบอกจะเป็นเหมือนปทุมธานีหรือเปล่าเพราะเป็นเลือกตั้งอบจปทุมธานีเนี่ยคนมาใช้สิทธิ์แค่ครึ่งเดียวเองครับ แต่ตอนเลือกตั้งทั่วประเทศคนปทุมธานีมากัน เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขมันหายไประหว่างเลือกตั้งระดับประเทศและเลือกตั้งระดับจังหวัดทั้งๆที่จริงๆแล้วก็มีความสำคัญลำพูนดูตัวเลขเมื่อวานไม่หาย เลือกตั้งทั่วประเทศ สองแสนห้าหมื่น เลือกตั้งท้องถิ่น สองแสนสี่หมื่น อ่ะประมาณนั้นใกล้เคียงกันคนลำพูนออกมาใช้สิทธิ์หมดไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นปรากฏผมไปดูตัวเลขของคนชาวเชียงใหม่เลือกตั้งอบจปีหกสามครับพ่อปรากฏว่าจากล้านกว่าคนใช้อยู่แค่แปดแสนเฮ้ยอันนี้ผมเสียวนะ ว่าไอ้ความเป็นไปได้ที่เราเคยทำสำเร็จร่วมกันเมื่อปีที่ปีที่แล้วเนี่ยถ้าสมมุติเป็นกุมภาปีหน้าเนี่ย มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าบอกว่าเลือกตั้งอบจไม่ค่อยสำคัญอ่ะ ไม่อยากจะกลับมาจากกรุงเทพไม่อยากจะกลับมาจากชลบุรีไม่อยากจะกลับมาจากออสเตรเลีย ไม่สำคัญ ต้องมาเล่ากันให้ฟังว่าสำคัญยังไงเพราะถ้ามากันแค่แปดแสนคน ก้าวไกลมีสิทธิ์แพ้นะครับ ประมาทไม่ได้นะครับพี่น้อง ไอ้ที่เราเคยทำให้มันสำเร็จเป็นไปได้แล้วมันจะเป็นไปไม่ได้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะชวนให้พี่น้องคิดว่าอบจเป็นการเลือกตั้งสำคัญไม่แพ้ เลือกตั้งระดับชาติอันที่หนึ่ง อันที่สองงบประมาณอบจเมื่อกี้พันอาจเพื่อนของผมคงบอกไปแล้ว พันแปดร้อย ล้านนะครับภาษีพวกท่านทุกคนนะครับรวมทั้งระดับประเทศอบจ หกหมื่นหกพัน ล้านนะครับพ่อ ภาษีพ่อนะครับภาษีแม่นะครับภาษีของลูกหลานในอนาคตนะครับ ถ้าเลือกไม่ออกไปเลือกอบจ แล้วได้คนที่เราไม่ต้องการเข้ามาเขาเอางบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนี้ไปบริหารเชียงใหม่อย่างนี้พี่น้องเชียงใหม่ ยอมไม่ยอมครับ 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 แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้ว่ายังเลือกตั้งไม่ได้การกระจายอำนาจยังไม่เกิดกฎหมายในสภาพวกผมพยายามผลักดันผลิตไอติมนู่นเขียนอยู่กับอาจารย์ป๊อกพยายามจะให้ผ่านเขาก็โหวตคว่ำถ้าจะบอกให้มีพ่อบ้านมีนายกน้อยของคนเชียงใหม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องไปออกเลือกอะไรครับก็ต้องเลือกนายกอบจถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นคำถามแรกพี่น้องไม่ต้องตอบผมไม่ต้องฟังผมไม่ต้องเชื่อผมลองคิดดู ว่าเลือกตั้งปีหกแปด สำคัญเท่าเลือกตั้งปีหกหกหรือไม่ แล้วจะยอมเสียสละเวลาสละเวลาที่เปิดร้านกัดพุงร้านมิกร้านข้าวมันไก่บ้านแม่นี่ช่วยโฆษณาฟรีๆให้ด้วยข้าวแกงผัดไทยสักไทยเภสัชสี่ยา ต้องรู้ว่าต้องปิดร้านเพื่อที่จะไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราแต่ขออย่างหนึ่งอย่าให้เสียชื่อคนเชียงใหม่ครับปีหกสามกับปีหกหกหายไปสองแสนนะจากล้านแปดแสนปีหกเจ็ดนี่ขอให้เท่าปีหกหกได้ไหมครับ เพราะถ้ามาเท่าปีหกหกเราได้สี่แสนหกผมคิดเลขเร็วๆได้เยอะกว่าตอนที่คนที่เป็นนายกอบจคนนี้ นายกอบจคนนี้ได้แค่สี่แสนนะ เรารวมพลังกันให้ได้เหมือนปีหกหก สี่แสนหกชนะทันทีครับนายกอบจคนต่อไปชื่อผัดอาจแน่นอนครับพี่น้องครับ อันนี้คำถามที่หนึ่งว่าทำไมพี่น้องต้องออกไปเลือกตั้ง เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรยังมีเวลาแต่ขอให้ลองคิดดูดีๆอันที่หนึ่งเรื่องใกล้ตัวเราน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกก็นายกอบจผู้ว่าเขาแต่งตั้งมาอบจเลือก อันที่สองก็คือนายกตรงปกไม่มีสวมาความในนายกคนนี้ ตรงปกแน่นอน และอันที่สามก็คือเราทำการเมืองให้เป็นเรื่องเป็นไปได้ไหมแล้วในปีหกหก เจ็ดคนเจ็ดเขตจากสิบคนสิบเขตคราวนี้เราต้องมาแสดงปาฏิหาริย์กันอีกหนึ่งครั้งอันนี้คือข้อเสนอ และให้พี่น้องลองกลับบ้านไปลองคิดดูว่าเห็นด้วยกับที่ผมพูดหรือไม่ คำถามข้อที่สองครับพี่น้องทำไมต้องพันอาจ พันอาจ คือใคร ก็มันผม ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องสั้นๆอย่างนี้วันนี้มีนักโฆษณา อดีตคนที่มีความสามารถในเรื่องการหาเสียงท้องถิ่นมาร่วมด้วยหนึ่งคนต้องจำกัดความให้ได้เป็นหนึ่งในหนึ่งคำ พันอาจคือนายกนักนวัตกรรม นายกนักนวัตกรรม และผมเชื่อว่าคำคำนี้เนี่ยท่านไม่สามารถเอาไปใส่แคนดิเดตว่าที่นายกคนอื่นๆที่จะแข่งขันในครั้งนี้และครั้งที่ผ่านมาด้วย เขาเป็นนักการเมืองพันธุ์ใหม่ที่สร้างความแตกต่างให้กับการเมืองท้องถิ่นเชียงใหม่ได้อย่างแน่นอน คำนิยามของเขาใช้คำแค่ห้าคำนะครับพี่น้องนายกนวัตกรรม ถ้าใครเป็นแฟนพรรคก้าวไกลผมเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ใครรู้จักสสเท้งเรืองปัญญาวุฒิมั่ง ไหนยกมือให้ดูหน่อยแล้ว ตอนมาเจอกันอนาคตใหม่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันสสนักนวัตกรรมแล้วตอนนี้เป็นไงครับ โอ้โห อภิปรายทีปีอาทิตย์ที่แล้วนี่ น้ำไหลไฟดับฟาดฟาดฟาดอย่างนี้เลย พี่อพันธ์อาจคนนี้สำหรับผมอ่ะเขาคือเท้งสองอ่ะ เขาคือเท้งสอง ที่พี่น้องชาวเชียงใหม่อาจจะยังไม่รู้จักเขามากว่าเด็กเชียงใหม่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์ก เขาเป็นคนยังไง มันเป็นหน้าที่ของคุณพันอาจครับที่จะต้องแสดงให้พี่น้องชาวเชียงใหม่เห็นว่า พันอาจคือใครและจะมาทำอะไรให้ฉันมันเป็นหน้าที่ของเขาครับ แต่ในขณะเดียวกันผมจะเล่าให้พี่น้องฟังว่าพันอาจที่ผมรู้จักเป็นยังไง เด็กเชียงใหม่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์ก จบด็อกเตอร์ที่เดนมาร์กเมืองอันดับสี่ไม่ใช่โคเปนเฮเกนเมืองเล็กๆในเดนมาร์กแต่ไม่เคยแนะนำตัวเองว่าด็อกเตอร์นะ เขาเป็นคนยังไงพี่น้องเข้าไปใน Facebook ก็อ่านออก ไม่ต้องมาเล่าให้ฟัง แต่สำหรับผมกับเขานี่รู้จักกันมาสิบปี นั่งไล่ดูแล้วว่าเป็นเพื่อนกันทาง Facebook เมื่อไหร่ เกือบสิบปีที่ผ่านมา ก็รู้จักกันไม่นับเป็นเพื่อนตรงไปตรงมาแต่นับว่าเป็นคนที่รู้จักกัน มีการแข่งขันสมัยก่อนที่เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนอันหนึ่ง มีอีกคนหนึ่งที่มาแข่งคนนั้นชื่อฟูอาดี้ลูกของคุณสุรินทร์พิศสุบรรณ เนี่ย ลูกของคุณสุรินทร์พิศสุบรรณมาแข่งผมเป็นกรรมการอาจารย์พันอาจเป็นกรรมการพร้อมกัน ก็เลยทำให้รู้จักกันเพราะสองคนอ๋อเลยได้เห็นวิสัยทัศน์ของคุณพันอาจรู้จักกันมาสิบกว่าปีแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรต่อมาแกมาเป็นผอ.สำนักนวัตกรรมแห่งชาติต้องมาของบประมาณที่สภามันก็ใบเหมือใบเมากันเหมือนกันนะ แต่ผมบางทีผมก็ไม่เห็นด้วยก็ต้องบอกแกแกก็จะเถียงกลับมาในใน Facebook Messenger เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ไล่ดูกลับไปรู้จักกันมาเป็นสิบปี เขาจะเก่งไม่เก่ง เป็นนายกนักนวัตกรรมอย่างที่ผมนิยามเขาหรือเปล่าพี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องพิสูจน์ด้วยตัวพี่น้องเองคุณพันอาจต้องแนะนำให้พี่น้องชาวเชียงใหม่รู้จักเองผมทำแทนเขาไม่ได้ แต่ผมบอกได้อยู่คำหนึ่ง ว่า ในขณะที่พรรคก้าวไกลโตขึ้นโตขึ้นในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมา ปัญหามันกลับกันครับสมัยก่อนจะหาคนลงสสหายากหายาก จะหาคนลงอบจหายากหายาก แต่พอมาตอนนี้ชนะเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่งคนปัญหากลับกันคนเข้าหาเยอะเหลือเกินครับพ่อ บอกอยากลงอบจที่นู่นอยากลงอบจที่นี่เรารู้จักกันมานานแล้วลูกเราเรียนหนังสือด้วยกันฝากลงอบจหน่อยได้ไหม ปัญหามันกลับกันซึ่งพรรคเราไม่มีนโยบายแบบนี้ ผมเพิ่งมารู้ว่าแกลงอบจเนี่ยจากหัวหน้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ พี่น้องเชื่อไหม ว่ารู้จักกันมาสิบปีแกไม่เคยบอกผม อย่าว่าแต่มาฝากผมเลยแกไม่เคยมาบอกผมนะว่าแกจะลงอบจ แล้วก็ไม่รู้ด้วยในกระบวนสรรหาว่ามีอยู่อย่างนั้นผมรู้ว่ามีคู่แข่งอยู่ สามสี่ คนตอนแรก แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยพรรคเรามันไม่ใช่ว่าหัวหน้าหรืออดีตหัวหน้ามาจิ้มว่าจะเอาคนนี้คนอื่นแล้วแล้วสาขาพรรคที่เชียงใหม่ที่เขาจะต้องรู้ดีกว่าผมเนี่ย เขาจะเอาใครเราให้ท้องถิ่นเป็นคนตัดสินใจแล้วเขาก็ตัดสินเอาคุณพันอาจขึ้นมาแล้วผมถึงได้มารู้ทีหลัง เขาเป็นคนที่มี ดี เอ็น เอ ความเป็นก้าวไกลค่อนข้างที่จะชัดเจน ในขณะที่คนต้องการจะมาเป็นผู้สมัครทุกอย่างทั้งเทศบาลผู้ว่ากทมตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วเนี่ย แต่แกไม่เคยมาบอกผม แกไม่เคยมาเล่าให้ผมฟัง อย่าว่าแต่มาฝากว่าพี่อยากเป็นผู้สมัครอบจเชียงใหม่ พิธาช่วยหน่อยได้ไหมแกไม่เคยทำแบบนี้ อันนี้นี่แสดงให้เห็นว่าแกเป็นคนที่มี ดี เอ็น เอ แบบก้าวไกลมากพอสมควร และอยากจะให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้ทำความรู้จักคุณพันอาจเหมือนอย่างที่ผมรู้จักรู้จักเขามาตลอดสิบปีที่ผ่านมาว่าเด็กมงฟอร์ดเด็กเชียงใหม่ที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เดนมาร์กแกไปเรียนรู้อะไรมาบ้างผมไม่ได้ต้องการที่จะมาบอกว่าเฮ้ยแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลจบเมืองนอกจบยุโรปเป็นด็อกเตอร์ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ผมอยากจะให้พี่น้องลองถามดูว่าประสบการณ์ชีวิตของเขาที่ไปใช้ที่จากบ้านจากเมืองไปอยู่ไกลหลายพันกิโลเมตร ได้แนวคิดแบบนี้มันกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายแบบไหนและจะทำยังไงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องชาวเชียงใหม่จับต้องได้ ไม่ใช่นโยบายบน PowerPoint อย่างเดียวแต่คุณจะทำยังไงให้ชีวิตของชาวเชียงใหม่ดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้น เขาบอกว่าเชียงใหม่นี่ สามเดือนเผาห้าเดือนแอล เจ็ดเดือนเงียบเงียบภาษากำเนิดว่าอะไร ดัก ดักปิ้ง ดักปิ้งอ่ะ สามเดือนเผาห้าเดือนแอลเจ็ดเดือนดักปิ้งผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่าน เอาถือว่าผ่าน นี่ต้องรีบมาหาเสียงบ่อยๆจะได้ฝึกใช่ไหมแต่เขาจะทำยังไงให้สถานการณ์ของเชียงใหม่แบบนี้มันเปลี่ยนไปได้ คำถามที่สอง คำถามที่สามคือ เมื่อฉันเลือกพันอาจไปแล้ว พันหาดจะทำอะไรให้ฉัน อันนี้นี่พี่น้องไม่ต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูดแต่อย่างน้อยพี่น้องต้องมีสามคำถามว่าทำไมฉันต้องไปเลือกตั้งอบจทำไมฉันต้องเลือกพันอาจและพันอาจจะทำอะไรฉันเป็นสามคำถามที่เรียบง่ายและเบสิกมากๆในการเลือกคนที่จะเป็นนายกอบจคนต่อไปของพี่น้อง เขาบอกว่า อบจของเขาอันที่หนึ่งจะตั้งกองธุรกิจ และการลงทุน ส่วนใหญ่แล้วอบจในอดีตก็อย่างที่บอกเรื่องถนนหนทางไฟน้ำประปาแต่ใครที่เป็นคนที่สามารถที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจได้ดีเท่ากับอดีตผู้อำนวยการนวัตกรรมแห่งชาติเขาต้องการจะเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาตรงนี้เมื่อกี้ก็คงเห็นไปแล้วเขาแบ่งเชียงใหม่ออกเป็นสี่โซนโซนนี้เป็นโซนพหุวัฒนธรรมโซนนี้เป็นโซนอุตสาหกรรมเกษตรโซนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์โซนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดเป็นต้นย่านนวัตกรรมแม่โจ้เราจะเอานวัตกรรมยังไงมาแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลำไยใช่ไหมเราจะเอา ไอ โอ ที หรือ Internet of Things ที่จะบอกว่าไฟป่ามาที่ไหนบวกกับดาวเทียมที่มีที่เขารู้จักอยู่แล้วแล้วสามารถป้องกันล่วงหน้าในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันไฟป่าได้ตอนนี้นี่ทั่วโลกกำลังทำแบบนี้มีคนไทยคนหนึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที อ่ะมหาวิทยาลัยที่เขาบอกว่าผมไม่ได้จบอ่ะ ศึกษาเรื่องนี้อยู่ ก็ถ้าจะมีนายกอบจคนไหนที่มันมีงบพันแปดกว่าล้านแล้วเอามาได้จริงเอาเอาเทคโนโลยีมาแก้ความเจ็บปวดของคนเชียงใหม่เอาเทคโนโลยีมาแก้ pain point ของคนเชียงใหม่แบบที่สสเท้งยังทำไม่ได้เพราะสสเท้งยังไม่มีงบประมาณ เขาจะเป็นนายกนวัตกรรมแบบนั้น เขาจะแบ่งโซนเป็นแบบนั้น สร้างเศรษฐกิจแบบนั้น แล้วเขารู้ดีว่า ในขณะที่ ในขณะที่เชียงใหม่เหมือนกับเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางของภาคเหนือ แต่ยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ในเชียงใหม่มากที่สุดเมื่อวานนี้ตกใจมากลำพูน เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งของเชียงอันดับหนึ่งของภาคเหนือ แต่คนฆ่าตัวตายมากที่สุดในประเทศไทย และคนรุ่นใหม่อาศัยอยู่น้อยมากที่สุดมันคือความย้อนแย้งของภาคเหนือที่มันมีอยู่ ทุกแสนคนยี่สิบเอ็ดคนฆ่าตัวตายที่ลำพูน เชียงใหม่นี่อันดับสามอันดับสี่เหมือนกันครับ พิการอันดับสามอันดับสี่ของประเทศไทยเหมือนกันครับอุบัติเหตุเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุอันดับสามอันดับสี่เหมือนกันครับ การทำงานต่ำกว่าชั่วโมงการทำงานต่ำชั่วโมงหมายความว่ามีงานทำไหมมีแต่ฉันอยากจะทำงานสี่สิบชั่วโมงฉันได้ทำแค่สิบห้าชั่วโมงเพราะมันไม่มีงานให้ฉันทำ อันดับสามของประเทศไทยครับ ความเหลื่อมล้ำของประเทศอันดับหนึ่งอันดับสองของประเทศไทยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่นักท่องเที่ยวนักลงทุนชอบเชียงใหม่ คือสิ่งที่คนเชียงใหม่ต้องเผชิญตรงกันข้ามหมดเลย คือคนที่เป็นคนเชียงใหม่นี่รู้สึกทุกข์ร้อนมาก แต่ในขณะที่คนกรุงเทพอย่างผมหรือนักลงทุนจากเมืองนอกเห็นว่าเชียงใหม่คือสวรรค์มันคือเมืองปราบเซียนของของคนเชียงใหม่หลายๆคน สามเดือนเผาห้าเดือนแอลเจ็ดเดือน เจ็ดเดือน นั่นแหละเดี๋ยวเขาบอกว่าไม่ผ่านอีก <laughs> เนี่ยเขาต้องการจะทำแบบนี้เขาต้องการจะปรับการทำงานของอบจ.ให้มันมีกองลงทุนกองธุรกิจดูแลปากท้องประชาชนเขาต้องการแบ่งโซนเชียงใหม่ออกเป็นสี่โซนให้ขึ้นอยู่กับขีดความสามารถในการแข่งขันของคนเชียงใหม่ตรงนี้ดีเรื่องวัฒนธรรมทำพหุวัฒนธรรมตรงนี้เด่นเรื่องหัตถอุตสาหกรรมทำเศรษฐกิจสร้างสรรค์แบ่งโซนให้มันชัด แล้วเสร็จแล้วเขาอยากจะเอานวัตกรรมเอาเทคโนโลยีที่มันขึ้นหิ้งอยู่เนี่ย เอามาแก้ปัญหาความเจ็บปวดของคนเชียงใหม่ให้ได้ การสาธารณสุขการคมนาคมแย่ใช่ไหม เอา telemedicine ทำให้มันเป็นเรื่องจริงได้ไหมอย่าทำให้มันเป็นเรื่องคำพูดสวยหรูที่ชนชั้นกลางก็พูดกันแต่ทำให้คนเชียงใหม่รู้สึกได้ว่าเทคโนโลยีเขาว่า telemedicine เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยคนที่เป็นคนดูแลคุณไม่รู้หรอกว่ากว่าจะเข้าห้องน้ำจะอาบน้ำทีนึงเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่ค่อยๆพลิกผู้ป่วยทำให้ถึงแม้ว่าเรา ตัวเล็กกว่าพ่อเรา จะต้องพลิกในการเปลี่ยนผ้าอ้อมผมทำไม่ไหวสมมติว่าผมยังเด็กอยู่ยังทำไม่ไหว มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เรื่องการทำ ไอ โอ ที กับป่าฟังดูแล้วอาจจะไกลตัวนะครับแต่เขาเข้าใจผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่เขาเข้าใจ แล้วมันเอามาใช้แก้ pain point แก้ปัญหาให้กับคนเชียงใหม่ได้จริงๆอันนี้แหละ Thailand สี่จุดศูนย์ ไม่ใช่ Thailand ศูนย์จุดสี่ เทคโนโลยีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ไม่ใช่เทคโนโลยีที่มีเอาไว้ตัดริบบิ้นอย่างเดียว ที่ผ่านมามันเป็นเทคโนโลยีที่มีเอาไว้ตัดริบบิ้นอย่างเดียว แต่ประชาชนไม่ได้รู้สึกถึงประโยชน์ของเทคโนโลยี นายกนวัตกรรมคนนี้แหละครับ ที่จะมาเป็นคนที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของเชียงใหม่เกิดขึ้นได้และจับต้องได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้อง ลองกลับบ้านไป นะครับทวนสามคำถามที่ผมชวนให้คิดยังไม่ต้องเชื่อผมอย่าเพิ่งเชื่อผม กลับไปคิดที่บ้านว่าเราตัดสินใจแล้วไหมว่าเราจะกาปฏิทินตั้งนาฬิกาปลุกว่าเลือกตั้งอบจ.คราวนี้เราจะทำให้ได้เหมือนกับเลือกตั้งระดับชาติเมื่อปีหกหกที่ผ่านมาเอาให้ถึงล้าน เอาให้ล้านแต่ให้ได้ว่าคนจะมาใช้สิทธิ์เยอะเพราะอะไรถ้าคุณมาใช้สิทธิ์น้อยจัดตั้งชนะครับ เขารู้อยู่ว่ามันประมาณสี่แสนชนะถ้าเกิดล้านเลยอยู่แค่หกแสนก็แปลว่าสี่แสนกับหกแสนไอ้จัดตั้งมาแน่ แต่คนที่มาด้วยใจหัวใจประชาธิปไตยแต่ติดงานอยู่ที่ต่างจังหวัดอาจจะไม่มา จะชนะไม่ชนะการเมืองมันก็คือเศษหารส่วน ส่วนต้องเยอะ เศษก็ต้องเป็นของเราแต่ถ้าเกิดส่วนน้อยเมื่อส่วนน้อยเมื่อไหร่เศษเป็นของเขาทันทีเลย อันนี้สำคัญคำถามที่สองทำไมต้องพันอาจยังมีเวลาแต่อย่างน้อยวันนี้ผมได้แชร์ไปแล้วว่าความคิดส่วนตัวของผมที่มีกับเขาประสบการณ์ส่วนตัวที่มีกับเขาคือใครที่เหลือยังมีเวลาให้พี่น้องได้ตัดสินใจยังมีเวลาให้เขาได้แนะนำกับพี่น้องอันที่สามเลือกพันอาจแล้วได้อะไรผมบอกว่าเขาคือนายกนวัตกรคนต่อไปของชาวเชียงใหม่ครับขอบพระคุณมากครับ ตอนแรกบอกว่าจะสั้นเลยผมว่ายาวกว่าลำพูนอีกแล้วเนี่ย กำลังมันอาเชิญเชิญ
โอเคเรียนเชิญผู้สมัครสจทุกท่านเลยครับแล้วก็ท่านผู้สมัครนายกอบจด้วยนะครับถ่ายรูปร่วมกับพี่ทิมนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญเดินขึ้นได้เลยครับ ขึ้นเลยครับ ทีมสจทั้งหมดนะฮะ กระจายตัวกันได้เลยครับ